เรื่องความรักเหรอคะยังก็ยังยังโสดค่ะเดี๋ยวตอนแรกตอนแรกก็ของาน
เออ เนี่ย เออ
หลังๆ
ของเงินใช่เลยเหรอ
ขอความรักเคยไหมขอความรักเคยไหม
โอ้โห
ขอความรัก
หรือว่า
หลังหลังหลังๆก็มีบ้างเออ
อ่า
อ่าอนันดาแม่นาแม่นาเมื่อคืนนี้ไปรำมาที่นครพนม
เอาเดี๋ยวหันมาดูพวกเธอก่อนเดี๋ยวยังไม่พร้อม
น้องค่ายน้อง
ไอ้หนองคาย
เออ
ค่าย
ทำไมถึงไปรำคะ
หนองคายใช่
ไปรำมาค่ะพิธีออกพรรษาค่ะ
อืม
บั้งไฟพญานาคก็ดีใจจังเลยอ่ะหน้าฝรั่งอย่างนี้ได้รับงานรำตลอดเลยอ่ะเออ
เออเอาแว่นนี่ใครติดต่อมาทาง
ทางที่นู่นเลยค่ะใช่
นู่น อ่า
ช่วงรำมีความรู้สึกยังไงบ้างขนลุกหรืออะไรยังไง
แน่นอนอยู่แล้วค่ะทุกครั้งทุกครั้งที่ได้รับงานรำเราจะรู้สึกว่าอันดับแรกเป็นกังวลก่อนว่าถ้าจะยากไหม
อืม เออใคร
อ่าพอพอเราเริ่มซ้อมเริ่มคุ้นคุ้นชินแล้วพอเอาจริงนะพอใส่ชุดไทยแล้วอยู่บนเวทีอ่ะมันรู้สึกมัน
เหมือนองค์ลง
มันมีความขลังมันใช่มันแบบมันมีความองค์ลงเบาๆเราแบบอุ้ยรำได้โฟลว์เลยค่ะ
เออ
เอาแสดงว่าเหมือนเหมือนไม่ใช่ตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เหมือนมีอะไรมาอย่างนี้ไหม
อ่ะหรือเปล่า
มีไหมมีความ
อแมนด้านี่แหละ
มีความรู้สึกแบบนั้นไหมคือไม่มี
ไม่ไม่ถึงกับว่าไม่ได้เป็นอแมนด้าแต่แค่มันจะมีความรู้สึกขลังมันจะมีความแบบขนลุกเบาๆอะค่ะมันแบบเออแบบดีใจที่ได้มาลำตรงนี้มันจะแบบอู้
อืม อ่า
มันจะรู้สึกดี
เราใช้เวลาซ้อมนานกันไม่ได้ในการเตรียมตัวสำหรับท่ารำนั่นนู่น
มีความ
ถ้ารำใช่ไหมคะก็
นี่
หนึ่งวันก่อนบิน ซ้อมแบบซ้อมแบบคร่าวๆแล้วก็พอพอ land ก็ซ้อมอีกครั้งหนึ่ง
อ่าแค่นั้นเลย
แล้วก็แค่นั้นค่ะ
คือมีครูมาสอนหรือว่าเราแบบว่าดูจาก YouTube หรือว่าคลิปเอาหรืออะไรเงี้ย
คือปกติทางงานเขาจะส่งเป็นแบบคลิป YouTube มาว่าโอเคเราจะรำแบบนี้นะเราก็ดูคร่าวๆก่อนแล้วก็จะมีคุณครูค่ะคุณครูมาสอนคุณชื่อคุณหนิงค่ะขอบคุณนะคะคุณหนิง
อ่า
<laughs> ใช่
ตอนที่เรารำเนี่ยที่ทำให้เรารู้สึกว่าท่านรับรู้ว่าเราตั้งใจมารำถวายมันคือยังไงบ้าง
อะไรนะคะ
สิ่งที่เรารับรู้เลยว่าท่านแบบรับรู้ว่าเราตั้งใจ
สัมผัสได้สัมผัสได้
สัมผัสได้ใช่ไหมคะคือต้องบอกก่อนว่าสำหรับด้าเองเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้เราไม่ได้เป็นเด็กนาฏศิลป์เนาะเราไม่ได้แบบโตมาแล้วแบบรำเป็นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่ไปทุกงานเนี่ยจะใช้ความตั้งใจเข้าสู้แล้วทุกครั้งก่อนจะรำจะแบบไหว้บอกก่อนเสมอว่าอาจจะไม่เป๊ะเท่าไหร่นะคะแต่ว่าลูกตั้งใจมาจริงๆแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็น่าสัมผัสได้ว่าคือมันอย่างที่บอกไปอะค่ะมันมีความขลังมันมีความขนลุกอืม
อืม อ่า อืม เรามีความเชื่อนี้เป็นพื้นฐาน basic อยู่แล้วหรือเปล่าวะ
เอาอยู่แล้วเราก็เนาะคนเออเราก็มูตัวแม่เราก็คน
มูตัวแม่เหมือนกัน มูตัวลูกมูตัวลูก
เอาตัวลูกตัวลูก <laughs> ตัวลูกตัวลูกค่ะ
แต่ก่อนจะไปนู่นก็ไปงานนวราตรีมาก่อนที่
ใช
ใช่
ไทยตม่
เราก็เก็บเก็บเก็บทุก
สายมูมาก
เก็บหม
เก็บ
เส้นทุกสาย
เก็บทุก moment เลยนะ
ด
เลยเออ
เขาว่าอะไรดีเราก็ ก็ไปหมดค่ะมีที่ไหนแนะนำอีกไหมคะ
อ่าฮะ
ใช่ใช่
แต่ทำแล้วมันรู้สึกสบายใจมันแบบมีพลัง
ใช่ทำแล้วรู้สึกสบายใจค่ะทำคือในในชีวิตเราถ้าเรารู้สึกว่าเราทำอะไรสบายใจได้ว่ามันไม่ผิดหรอกที่เราจะทำอ่ะ
อืม
อันนี้เรายอมรับเลยว่าเป็นฝรั่งแบบสายมู
เออบางคนเอ้ยเราน่าจะแบบบางคนจะไม่รู้สึกว่าไม่ค่อยมาทางนี้เท่าไหร่ถ้าแบบ
เออ
อ่าเราเราไปทุกทางค่ะเออ
เป็นลูกครึ่งหรืออะไร
ฮะ
เราไปทุกทาง เราไปได้หมด
อ่า
แต่ว่าไม่ถึงขั้นเอางมงายหรือว่าอะไรแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องแบบเออ
อ๋อ no ค่ะคือมัน ทุกอย่างมันต้องอยู่ในในพื้นฐานของความเป็นจริงอะไม่รู้อธิบายไม่ถูกก็คือแบบมันมันมีใช่มันมีเส้นตรงกลางค่ะเออเราก็แบบอยู่ตรงเส้นตรงกลางเพราะว่าอะไรดีเราก็โอเคได้หมดแต่ว่าก็แค่แบบรับรู้ไว้ว่าเราอยู่แบบเออใช่เพื่อความสบายใจของตัวเองค่ะ
อ่า ต้องมีเหตุมีผล อ่า อืม อ่า ทำเพื่อความสบายใจเป็นหลัก
อย่างนี้เวลามูเรามูของงานหรือมูขอเลข
ขออะไรดีอะตอนแรกตอนแรกก็ของาน
ไทยรัฐสุดเลยเนี่ย
เออ
หลังๆเริ่ม
ขอเงิน
อืมอ่าหลัง
เลขดีกว่าเร็วกว่าเร็ว
เมื่อคืนเมื่อคืนได้ไหว้ขอ
ขอ
กว่า
เมื่อวานเมื่อวาน
อะไรนะ
เลข
เลข
ขอเลขหรือเปล่า
ๆเออ
ตอนรำอ่ะ
อุ้ยไม่ได้ ไม่เล่นเล่นไม่เป็นอ่ะ
อ่าจริงเหรอ
แล้วไม่ได้มีขอเลขท่านบ้างเลยเหรอ
ไม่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 ค่อยซื้อไม่ไม่ค่อยค่ะไม่เลยค่ะใช่
ไม่เคยได้ไม่เคยซื้อหวยไหม ไม่เคยเลย
อ่ะแล้วเธอขออะไรตอนหลังขอขอ
ซื้อมาก
แต่
ความรัก
ของง่าย
ขอผู้ชายเหรอ
ของผู้ชายเลยเหรอ
ขอความรักเคยไหมขอความรักเคยไหม
โอ้โห
ขอความรัก
หรือว่า
หลังๆหลังๆก็มีบ้างเออ
สวยขนาดนี้ยังต้องขอนะ
ก็คือก็
ยังต้องขออีกเหรอ
อ่า
ฉันงงมากนะ
ก็ขอทุกอย่างค่ะขอรวมๆ
อ่
อ่า
เออขอให้แบบประสบความสำเร็จในทุกๆด้านในชีวิต
า
อืมแล้วมันได้ผลนะ
คิดว่า
ก็ก็ประสบความสำเร็จในทุกก็
ไม่แต่ถ้าแมนด้าเลิกรักอย่างเงี้ยมันน่าจะได้ผลไปแล้วล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เยอะ <laughs> อย่าคิดเองเออเอง คือเรา เราก็ happy เราก็มีความสุขไง
อ่า
เออมันต้องมีผู้ชายแล้วก็มีความสุขได้แม่
อ่า
แค่เรามีเงิน
สายตาเราดูเปลี่ยนไปเลยนะ
เออเออ
สายตาดูเป็นนักแสดงขึ้นมาทันทีแล้ว
ถ้าเรามีเงินเราก็มีความสุขได้โดยที่ไม่
อ่าสุดอ่า
เออแต่ถ้าเรามีความรักมี
เออ
รัก
ผู้ชายเรามีความสุขเพิ่มขึ้นไหม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อืมแล้วตอนนี้มันมีความสุขไหม
ตอนนี้มียัง
อ่าตอนนี้มีไหมมีไหม
องค์รวมมีค่ะโดยรวม
เรื่องความรักนี่แหละ
เรื่องความรักเหรอคะยังก็ยังจริงโสดค่ะ
เออ
หลังจากที่อแมนด้าประกาศว่าโสดคราวที่แล้วยังมีมีใครเข้ามาบ้างไหม
มันก็มันก็มีบ้างนะคะจะบอกไม่มีเลยมันก็ดูแบบ
เออ
มันดูแบบอืม
เออ
แล้วมันก็มีมันก็มีบ้างแต่ก็แค่ยังไม่
ไอ้อวดว่ามีบ้างประมาณไหนอยากรู้ถ้าถูกไม่ถูก
น้อยน้อยมากๆค่ะน้อยกว่าที่ทุกคน
เออ
ห้านี่คือห้าแล้วนะน้อยมากๆนี่
คิด
นี่
ไม่ใช่
ถูกห้าอ๋อ
นี่คือห้านี่คือห้านี่อ่ะคือห้า
ไม่ใช่ บอกว่าไม่บอกไม่ใช่ไม่ใช่มีบ้างมีบ้างแต่ก็ยังยังโสดค่ะ
อ๋อไม่ เออ
ไม่งั้นพี่ขอย้อนกลับไปเขามา
ยังไม่
ทำความรู้จักเราทางไหนหมายถึงว่า
เขาคือใครมัน
อ่ะคนที่เข้ามาบ้างเนี่ยที่มาบ้างเนี่ย
ไม่ก็ก็คนที่เธอบอกว่ามีบ้างอะมีบ้างของเธอเนี่ยเข้ามาทางไหนอะไร
ก็ <coughs> เข้ามาทุกทาง
ดีอง ดี เอ็ม มาเจอตุ๊กจริง
มีมีบ้างค่ะแต่ว่าไม่ไม่ได้แบบคุยกับใครจริงจังยังไม่ยังโสดอยู่
ไม่ปกติเราไม่ตายไหมนะ
อืม
แต่
อันนี้จะ
เฮ้ย
คา
เออ
เดี๋ยว
ไมแล้วเนี่ย
อันนี้เราเลิกลาก
ไม่เลิกลางไม่เลิกลางนี่พูดจริงๆก็มีคนแนะนำบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าแบบ
เออ เออเออ จริงๆเกณฑ์ในการตัดสินที่จะคุยมันมันสูงมาสำหรับเราณวันเนี้ย
อืม
ไม่สูงนะคะก็ ก็ใครก็ได้ที่เราคุยแล้วเรารู้สึกว่าคุยแล้วถูกคอค่ะเหมือนเราหาเพื่อนคู่ชีวิตอ่ะมันต้องสามารถคุยกันได้ทุกเรื่องคุยแล้วสบายใจ
อืม อืม
สามารถหัวเราะด้วยกันได้อยู่ด้วยกันแบบเป็นเพื่อนกันไปได้
อืม
ขนาดไม่สูงแต่ไม่มีใครผ่านเลยเนอะ
ไม่ใช่ขนาดนั้นมันเราเราก็เพิ่งถ่ายละครจบโหเราจะเอาเวลาที่ไหนไปหาแล้ว
เอ้
ไม่แต่เธอแต่เธอถ้าเราเอามีคุณมาจีบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆจริงๆจังๆเลยอย่างเงี้ยอ่ะเธอพร้อมที่จะมีความรักเลยจริงๆจังๆไหม
ย
พร้อมเขาไม่ได้ปิดแต่เออแต่แค่ยังไม่ได้แบบเจอใครไง
อ่า เหมือนกับว่าเหมือนว่าปีที่เราเหมือนเธอยังปล่อยฟรีกับชีวิตอยู่เลยยังไม่ได้โฟกัสถึงเรื่องความรักเลยอะไรเงี้ย
จอยๆเข้ามาก็ดีแต่ถ้าไม่เข้ามาเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีส่วนไหนที่หายไปที่ต้องเติมเต็ม
อ่า
เยงานนวราตรีเอาเล็บให้พระแม่ดูยังว่าอยากได้แบบไหน
อุ๊ยปกติเขาให้ดูเหรอ
ใช่เขาไปต้องไปเป็นเล็บด้วยจะได้เร็วขึ้น
เออ เราลืมหรือเปล่า
จะได้มีทางลัดเร็วขึ้น
ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าลืมไม่รู้
เอา
ถ้ารู้ก็คงเอาไป
เอา
เตรียมกับหาพระแม่ใหม่ไหม
เอาเป็นประเด็นให้ดู
<laughs> ค่อยกลับไปอีกสักรอบนะคะ ค่ะ
อ่ะโอเคนะยังไงโอเคขอบคุณ
อ่ะ
แสดงว่าเขา
ครับแมนด้า
ครับ
แสดงว่าก็คือเขาคือเข้ามาจีบได้ใช่ไหม
อ่ะ อ่ะ <laughs> ยังไม่จบ
เขามาจีบได้ค่ะแม่
หยิบได้เออแต่เธอก็ลดเกณฑ์ลงมาหน่อยสิลดมาตรฐานลงมาหน่อย
อะไรนะคะ ไม่ไม่ได้มีมาตรฐาน
เออ
อื
อืม
ม
แหมแมนด้า
ถ้าไม่มีมาตรฐานคงมีคนเข้ามาแล้วแหละ
ไม่หลายคนสงสัยว่า
ว่าแม่แรงนะ
เออ
เออหลายคนสงสัยว่าทำไมเราปล่อยฟรีเป็นโสดนานขนาดนี้
อ่า
เพราะว่าถ้าไม่มีคนไม่ไม่มีคนเข้ามาหมายถึงว่าเข้ามาจีบแต่ทำไมเราไม่เลือกไงหลายคนเลยงง
เออใช่
หรือว่ามันยังไม่แบบ
ไม่ก็คือก็คือตอนที่เลิกอะค่ะเรายังถ่ายละครอยู่ใช่ไหมคะแล้วเราก็เหมือนแบบช่วงนั้นก็ มันก็ใหม่อะเราก็ไม่ได้อยากหาเพราะไม่ได้อยากหามันก็ปล่อยเลยไป
อื
อ่า
ม
ละเลยไปอะไรประมาณนี้แล้วเรา
อืม
อืม
ก็รู้สึกว่าแม่แม่รอบตัวเราเยอะเราไม่ได้เราไม่ได้เหงา
หรือเป็นพ่อแม่แม่หรือไม่มีใครเข้าถึงเธอสักที
แม่แม่สแกนให้ไหม
หรือเปล่า ก็มีช่วยบ้าง
หรือว่าแม่แม่เอาไปหรือแม่แม่
เออ
แม่แม่ไปหมด
เอาไปเอง
ไม่หมดแล้วใช่ไหม
ฉันว่าแม่แม่เอาไปเอง
แป๊บนึงตอนนี้จากนางงามเป็นนักแสดงเลยเนี่ย
อ่ะหรือว่า
โอเคโอเค
โอเคโอเคขอบคุณค่ะ
เลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อยู่ดีก็เป็นนักแสดงงง
แม่แม่